ครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับวันนี้ก็เอาพระดีๆนะครับเพิ่งได้มานะครับ อันนี้เป็นนะครับ ฉลองครบรอบร้อยปีนะครับวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ กระไหลทองสวยกิฟครับ เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ราคามาตรฐานนะครับของวงการนะครับ นะครับครบรอบร้อยปีวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ นะครับกระไหลทองสวยกิฟครับเปิดที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สนใจทักทายมานะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้านะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้าครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับหาพระแท้พระจริงพระดีนะครับพระสวย นะครับมาแบ่งปันกันครับ นะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ นะครับ ครบรอบร้อยปีนะครับวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ ครับพระสวยพระดีหายากครับกระไหลทองสวยกิฟครับ เปิดที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สนใจทักทายมานะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับ ครบรอบร้อยปีนะครับ วัดนิเวศนะครับทำวัดประวัติประวัตินะครับ สนใจทักทายมานะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้าครับสวัสดีครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับ